ตัวทุกข์ก็ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเนี่ย <coughs> จะพูดว่า อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ การเข้าไปยึดในขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ นะนี่อันหนึ่งกับ การที่ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นทุกข์ คือคำว่าทุกข์เนี่ยมันมี <coughs> นัยยะหลาย ทุกข์หมายถึงความรู้สึกที่เป็นทุกข์ก็ได้ ทุกข์หมายถึงการแตกสลายก็ได้ ตัว ขันธ์ห้าเนี่ยแตกสลายหมด ต้นไม้แตกสลายไหม
แตกเจ้าค่ะ
ก้อนหินก้อนดิน ทุกอย่างเสื่อมหมดใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
มหาภูตธาตุสี่เนี่ยดินน้ำไฟลม มีการแปรเปลี่ยนจริงไหม ไม่คงที่ ใช่ไหม ฉะนั้นสิ่งที่ไม่คงที่เนี่ย <coughs> เวลามันเกิดขึ้นแล้วมันแปรเปลี่ยนมันดับไปเนี่ย สิ่งนั้นเรียกทุกขังคือแตกสลาย แตกเพราะว่ามันมีการแปรเปลี่ยน แปรเปลี่ยนเพราะมีการเกิด นะ ฉะนั้นสิ่งใดที่แตกสลายได้เนี่ย จะถูกเรียกว่ากองทุกข์ และการที่เราเข้าไปมีอุปาทาน ในสิ่งที่แตกสลายได้เนี่ย ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้น เรายึดสิ่งใด สิ่งนั้นไม่คงที่ แปรเปลี่ยนและแตกสลาย พระองค์บอกขันธ์ห้าเนี่ย มีทั้งรสอร่อย และมีทั้งโทษ เพราะเราเห็นแต่รสอร่อย จึงเข้าไปยึดถือ แต่ไม่มีใครเข้ายึดถือในภาวะที่มันเป็นโทษ คือแตกสลาย มีใครรักศพไหม ชอบศพไม่ชอบ นั่นน่ะ อาทินวะ ของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เรามองแต่อัสสาทะ ของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ดังนั้นอัสสาทะของขันธ์ห้ามีอะไร อาทินวะมีอะไร นะ นั้นถ้าใครเห็นโทษก็จะปล่อยวางใครเห็นแต่รสอร่อยก็จะยึดติด เวลา สัตว์ยึดติดขันธ์ห้า ก็ยึดติดที่รสอร่อย แต่เพราะขันธ์ห้าไม่คงที่ แต่บางอย่างกว่ามันจะแปรเปลี่ยนนะ มันก็ยึดไปสักพักหนึ่ง นะ